บทอาจุม่าเป็นเหตุทำให้คิมซอนยองถึงกับร้องไห้เสียน้ำตาเพราะได้รับแต่บทเดิมๆมาแล้ว คิมซอนยอง หรือที่ใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากับอาจุม่าคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์และหนัง แต่ความที่เธอคนนี้ได้รับโอกาสในการเล่น character ซ้ำๆในบทอาจุม่าก็เหมือนจะปิดกั้นความสามารถของเธอคนนี้ และสร้างความหนักอกหนักใจให้เธออยู่ไม่น้อยนะครับโดยที่เธอได้เล่าในรายการทาง YouTube ว่าเธอนั้นนะครับอยากเล่นบทอื่นบ้าง บทเดิมๆที่เข้ามาคือมีแต่บทอาจุม่ามันทำให้เธอนะครับรู้สึกหดหู่ใจมากๆและรู้สึกเสียดายโอกาสที่เธอไม่ได้รับทั้งๆที่เธอนะครับมีความสามารถและสามารถทำได้อย่างแน่นอนและเขานะครับยังเล่าถึงความหลงใหลในการแสดงของเขานะครับและมักจะดูผลงานของตัวเองซ้ำๆเพื่อนำไปพัฒนาในการแสดงครั้งต่อไปแต่มันกลายเป็นว่ามีแต่ฉากซ้ำๆนะครับในการแสดงของเขาที่บทพูดนั้นมันไม่เยอะสักเท่าไหร่แถม airtime ยังน้อยทำให้เธอนะครับไม่สามารถแสดงมิติของตัวละครนั้นได้อย่างเต็มที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเธอเนี่ยรักการแสดงมากจริงๆครับคือถ้าเอาจริงๆนะครับบทของเธอเนี่ยไปไม่ไกลกว่าอยู่ในตลาดเลยจริงๆนะครับและเธอนั้นนะครับไม่สามารถเล่นบทซ้ำๆได้ในสิ่งที่ตัวเขาเนี่ยเคยทำไปแล้วแต่เอาจริงๆนะครับจนมันกลายเป็นภาพจำของเธอไปแล้วนะครับถึงแม้นะครับจะมีแต่บทคุณป้าแต่เขานะครับก็อยากเล่นบทอื่นนอกจากนี้บ้างเพราะเขานะครับเชื่อว่าตัวเองมีของและสามารถทำได้แน่นอนครับจากที่ผมนะครับได้ดูการแสดงของคิมซอนยองมาไม่ว่าจะเป็น Crash Landing on You Reply 1988 และ Vagabond มันทำให้ผมนะครับรู้สึกว่าชอบมากแม้ว่าจะเป็นบทคุณป้าก็ตามเพราะแต่ละบทเวลาที่ดูรู้สึกได้ว่าเธอนั้นมี detail ของตัวละครนั้นๆแม้ว่าจะเป็นบทเดิมก็ตามนะครับแต่ก็มีการดีไซน์ของตัวละครเข้าไปอีกเป็นคุณป้าในแต่ละเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยนะครับเอาเป็นว่าผมเอาใจช่วยให้เธอได้รับบทใหม่ๆที่พร้อมให้เธอได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ด้วยละกันนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง